ผู้ชายหลงรักคุณหนักมากด้วย 5 สิ่งนี้ กลับมาอีกแล้วนะครับ จากคำเรียกร้องเย่จริงๆผมเรียกร้องเองนะครับ ก็คือไม่ได้ทำคลิปที่ยำรักมาสักระยะหนึ่งแล้ว อย่างที่ผมตั้งใจไว้คืออย่างน้อยๆนะครับ เดือนหนึ่งก็ครั้งหนึ่งแหละที่จะยำเรื่องของความรักผู้คนพูดถึงมากหรือหลายคนชื่นชมหรือชอบในสิ่งนั้นเนี่ย แล้วอยากจะบอกโหฟังคลิปเดียวจบมีไหมโค้ชนี่แหละครับเป็นที่มาของคลิปเกี่ยวกับยำรัก แต่จะนานมีออกทะเล มีพูดเรื่องเล่ามีประสบการณ์ที่จะกว้างมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยผมก็จะยำรักในเรื่องที่เคยพูดไปแล้ว แต่จะมาลงรายละเอียดและก็บอกวิธีการรวมถึงเรื่องเล่าเพื่อให้ทุกคนอะฟังแล้วแบบเฮ้ย เหมือนฉันเลยว่ะเอาไปใช้อะเรื่องนี้ไม่เหมือนปรับยังไงอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยกับ 5 สิ่งที่คุณจะต้องมีถ้าอยากให้ผู้ชายหลงรักคุณหนักมาก ข้อที่ 1 คือทอดสะพานให้เป็นพอจะนึกภาพตามออกใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ เวลาเราชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราก็จะรู้สึกเหมือนตกอยู่ในห้วงความรัก ตกอยู่ในแบบโอ้ยคนนี้หล่อจังเลย คนนี้สวยจังเลย แล้วเราก็อยากจะมโนภาพขึ้นไปว่าโอ้ฉันอยากจะคบกับผู้ชายคนนั้นคนนี้ พอเรารู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย จะทำให้เราถูกสะกดแล้วก็เดินข้ามสะพาน เหมือนเราแอบทอดสะพานโดยอัตโนมัติ แล้วก็เดินไปหาเขาเฉยเลยอะเข้าไปแบบเป็นยังไงบ้างนะเธอไปพูดคุยอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายเหมือนเราเริ่มก้าวเข้าไปหาเขามากเกินไป ดังนั้นวิธีที่ผมจะแนะนำทุกคนไปเลยก็คือทอดสะพานไปเว้ยแต่ เอะนะครับมีแต่ด้วย แต่อย่าเพิ่งเดินก้าวข้ามไปเว้ย ถ้าเกิดคุณกำลังชอบผู้ชายคนหนึ่ง คุณก็ทอดสะพานหาเขาก่อน คือต้องเข้าใจกฎธรรมชาตินะครับ ผู้ชายผู้หญิงเนาะเรื่องของการจีบอะไรอย่างเงี้ย คือผู้ชายจะรู้สึกที่มากกว่าเพื่อที่จะจีบ แต่ถ้าเกิดคุณไม่จีบเลยหรือไม่บอกเผยใจอะไรบางอย่าง เขาก็อาจจะไม่รู้ เพราะผู้ชายบางคนก็เขินอาย อย่างตัวผมเองเนี่ยก็เป็นนะครับ คือชอบใครแล้วก็ไม่กล้า เขาคงไม่ชอบเรามั้งอย่างงุ้นอย่างนี้ หรือว่าบางครั้งเนี่ยผู้หญิงแอบชอบเราด้วยซ้ำแต่เราก็ไม่กล้าที่จะแบบจะไปจีบอะพูดง่ายๆดังนั้นเนี่ยการทอดสะพานนะครับเป็นวิธีหนึ่งที่ดีมากๆเลย หลายคนแบบเฮ้ยต้องจีบเลยไปบอกตรงๆเลยว่าฉันชอบเธอแล้วก็วิ่งหนีไปแล้วก็รู้สึกว่าทำไมเขาเหินห่างวะถ้าเกิดจุดเริ่มต้นคือคุณรู้อย่างแน่ชัดว่าเขาชอบคุณ มันก็โอเคใช่ไหมคือไปจีบยังไงก็ได้อะไปคุยยังไงเขาก็อยากคุยไปพูดยังไงเขาก็ชอบคุณอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเขายังแบบไม่รู้ตัวหรือว่าเขาไม่รู้ว่าชอบคุณหรือเปล่า อาจจะแบบรู้สึกดีกับคุณแค่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยวิธีการคือคุณต้องทำคะแนนก่อน และวิธีการทำคะแนนที่ผมจะแนะนำไปเลยนะครับ ก็คือการแอบทอดสะพาน ยกตัวอย่างการทอดสะพานให้เห็นภาพและนึกภาพออก และถ้าเกิดใครที่กำลังแบบเป็นลักษณะนี้อยู่ก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณชอบออกกำลังกายแน่นอน ส่วนใหญ่คนออกกำลังกายก็ไม่ช่วงเช้าก็ช่วงเย็น และโดยเฉลี่ยทั่วไปก็คือช่วงเย็นใช่ไหมครับผมสมมุติว่าเป็นช่วงเย็นกันแล้วกัน หลังเลิกเรียนหลังเลิกทำงานคุณไปออกกำลังกายที่หนึ่งเช่นฟิตเนส แล้วคุณไปเจอผู้ชายที่ชอบเว้ยคำถามคือเฮ้ยจะทำตัวยังไงยิ่งคุณชอบคุณยิ่งไม่กล้าใช่ไหมล่ะไอคนที่ไม่ชอบอย่างเช่นเพื่อนเราไม่ชอบโอ้มันก็แค่เดินไปถามใช่ไหมครับแต่เราชอบเนี่ยทำยังไงครับสุดท้ายคุณก็ต้องถามคุณก็ต้องคุยแหละ คุณจะชอบใครรักใครหรือว่าเผยใจ หรือทอดสะพานคุณก็ต้องเริ่มจากการพูดคุยดังนั้นนะครับให้คุณรวบรวมกำลังใจที่สุดที่คุณมีนะครับแล้วเดินเข้าไปหาเขาแต่ไม่ใช่ไปบอกว่าทักครับทักค่ะจีบนะขอเบอร์ได้ไหมอย่าพึ่งครับให้เนียนๆก่อนด้วยการที่คุณอาจจะไปสืบก่อนแล้วรู้ว่าเฮ้ยเขาจะไปประมาณ 5 โมงตรงนะเว้ยเราก็แอบไปก่อน ไปก่อนนะครับแต่อย่าพึ่งเข้าไปเล่นกีฬาสมมติลู่วิ่งเนาะไปวิ่งแล้วเห็นเขาวิ่งทุกวันคุณรู้แล้วแหละว่า 5 โมงเขาจะต้องมาที่ลู่วิ่งลู่นี้คุณก็อาจจะไปแอบก่อนนะครับไปแอบแบบ เขา <laughs> เรียกว่าแอบทำมองเนาะไปแอบอันนี้พูดจริงๆนะครับมันต้องถึงขนาดนี้นะคุณก็ไปแอบเสร็จแล้วพอเขาเดินเข้าไปยังฟิตเนสเว้ยคุณก็แกล้งเดินตามห่างๆอย่างห่วงๆแต่อย่าให้เขารู้ตัวนะครับนี่ข้อแม้นะอย่ารู้ตัวเด็ดขาดแล้วพอเขาเริ่มแบบเดินจ็อกกิ้งแล้วคุณก็เข้าไปครับเข้าไปในห้องเดียวกันแล้วอาจจะแกล้งนะครับอันดับแรกนะครับแกล้งส่งสายตาให้เขานิดนึงก่อนยิ้มยิ้มยิ้มการเปิดใจที่ดีของการพูดคุยคือการยิ้มนะครับคุณอาจจะเดินไปคือคนส่วนใหญ่น่ะมีใครเดินเข้ามาเนาะโดยเฉพาะเพศตรงข้ามเนี่ยเขาจะต้องหันมามอง แวบหนึ่งอ่ะอีกแวบแรกนี่แหละสำคัญมากคือคุณยิ้มเลยพอเขาหันมามองคุณเท่านั้นแหละปุ๊บคุณยิ้มทันทีเลยนะครับในวินาทีแรกจริงๆเสี้ยววินาทีนะคือพอคุณยิ้มอ่ะสรุปนะครับสรุปโอ้โหเป็นขั้นเป็นตอนแบบสุดๆเลยนะเนี่ยคุณเดินเข้าไปเสร็จเขากำลังเดินลู่วิ่งอยู่ใช่ไหมคือทำยังไงได้ให้เขาหันมามองนั่นแหละคือจะทำเสียงดังก็แก๊กอะไรก็ตามหรือว่าไปเดินลู่วิ่งใกล้ๆเขาก็ได้แล้วพอวินาทีที่เขาหันมามองคุณก็ยิ้มยิ้มเสร็จนะครับแล้วให้คุณหันไปทันทีนะ หันไปทันทีแต่ว่ามองปุ๊บฟึบไม่ใช่นะครับก็มองปุ๊บแล้วค่อยๆหันไปช้าๆแล้วก็เหมือนกับไปกดอะไรของคุณไปเรื่อยนั่นแหละนั่นคือการทอดสะพานครั้งแรกนะครับด้วยรอยยิ้ม ไปขั้นที่2ครับก็คือคุณก็แบบกดนู่นกดนี่ทำเป็นบ้างไม่เป็นบ้างจริงๆโดยความเป็นผู้หญิงอะเราจะไม่ได้แบบโหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องใช้สิ่งนี้นะครับในการที่จะทำให้เขามันไม่ได้เป็นการหลอกลวงนะครับแต่ว่าเราจะทอดสะพานให้เขารู้ว่าเราชอบเขาไงครับนี่คือข้อแตกต่างนะไม่ใช่ว่าหลอกแบบโอ้เราเป็นคนนักวิ่งกีฬากล้ามเหล็กอะไรอย่างนี้แล้วเราไปหลอกเขาว่าเราวิ่งไม่เป็นก็ไม่ใช่ขนาดนั้นการใช้เทคโนโลยีก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับให้คนอื่นกดให้ถึงเรารู้แต่ก็อยากให้เขากดมีอะไรป่ะประมาณนั้นก็คือให้เขารู้ไงถ้าเกิดเขารู้ว่าเรากดเป็นอยู่แล้วก็ช่างเขาสิก็นี่ไงคือการทอดสะพานจริงๆลึกๆก็อยากให้เขารู้นั่นแหละว่าจริงๆเราทำเป็นแต่ว่าเราชอบนายไงเราเลยทอดสะพานไงเข้าใจไหมครับนี่ไม่ใช่การหลอกลวงแต่อย่างใดหลังจากนั้นก็ทำแบบเอ้ยกดยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆถ้าเกิดอยู่ๆเขาแบบ โทษนะครับให้กดให้ไหมครับ อันนี้จบเลยใช่ไหมครับก็โอเคเลยเราก็แบบสบายเลยอันนี้ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากคือทอดสะพานแล้วยิ้มให้เขาแล้วแล้วเขาอยากจะมาช่วยเหลือก็โอเคแต่ สำหรับคนที่แบบอ้าวทำไปแล้วไม่เห็นเขาสนใจเลยเว้ยเหลมองแอบเหลมองก็แบบเฮ้ยไม่เห็นสนใจเราเลยเว้ยวิธีต่อไปครับก็คือ ก็ถามเขาตรงๆเลยแต่ไม่ได้จีบเขาไงเราแค่ทอดสะพานเว้ยก็คือถามเลยว่าเอ๊ะขอโทษนะคะช่วยดูให้หน่อยได้ไหมว่าเปิดยังไงอ่ะปลั๊กอาจจะยังไม่ได้เสียบก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไรจริงๆผู้ชายชอบนะแบบฉันแบบแมนว่ะฉันแบบช่วยผู้หญิงนั่นคือความเป็นเพศชายอยู่แล้วส่วนคุณก็ไม่ได้หลอกเขาแค่ว่าให้เขารู้ลึกๆไงว่าฉันชอบเธอไงฉันถึงแกล้งทำอย่างนี้เธอจะได้รู้ในใจลึกๆว่าฉันทอดสะพานเห็นไหมครับนี่คือเทคนิคของการทอดสะพานให้เป็นนะครับจริงๆต้องลงรายละเอียดกันเยอะเลยนะครับหลังจากนั้นทำยังไงโอ้โหถ้ามีเวลาเพิ่มเดี๋ยวจะมาพูดต่อกันแล้วกันเนาะเพราะว่านี้แค่ข้อ1ข้อเดียวนะครับยาวเหลือเกินนะครับข้อที่2คือให้กำลังใจเขาให้เป็นการที่เราเนี่ยให้กำลังใจคนสักคนหนึ่งโดยเฉพาะผู้ชายนะครับเขาต้องการและโหยหามากๆกับกำลังใจจากคนรอบข้างจากคนรักหรือว่าจากคนที่ไม่รักก็ตามเนี่ยทำให้คุณแตกต่างเลยนะ และนะครับและคุณจะแตกต่างยิ่งกว่านั้นถ้าเกิดคุณพูดแบบให้กำลังใจแบบไม่กว้างครับหลายคนให้กำลังใจกว้างไงผมยกตัวอย่างเช่นตอนผมสมัยที่ผมเป็นเด็กๆนะครับอยู่ชั้นมัธยมปลาย ตอนนั้นก็เมื่อไม่กี่ปีมานี้นะครับ2ปีนะครับ2ปีก็คือว่าไม่ใช่แบบโอ้โหมีคนมาจีบอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่าด้วยการที่ผมไปเรียนโรงเรียนที่แบบผู้หญิงเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยทำให้ก็ต้องมีคนที่ชื่นชอบในการที่เราเป็นเช่นกีฬาอย่างเงี้ย ความที่เราเล่นกีฬาเป็นก็เป็นเสน่ห์หนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวไว้วันหลังค่อยพูดนะสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะถ้าเกิดคุณอยากจะได้เสน่ห์ไม่ว่าคุณจะหน้าตาดีไม่ดีก็ช่างครับหนึ่งในเสน่ห์ที่ทำให้คนหันมามองคุณก็คือเสน่ห์ของการที่คุณเล่นกีฬาเป็นคุณลองไปดูก็ได้ผู้หญิงผู้ชายในประเทศไทยก็ได้นะครับหรือในโลกก็ตามหน้าตาก็ธรรมดางั้นแหละแต่พอกีฬาโคตรเก่งกีฬาโคตรเด่น ก็มีเสน่ห์นะครับเอานี้เดี๋ยวข้ามไปก่อนแต่วันนี้เราจะมาพูดกันต่อว่าเทคนิคการให้กำลังใจพอตอนนั้นเนี่ยผมเล่นกีฬาก็คือบาสเกตบอลเนาะถ้าเกิดใครติดตามผมมาตั้งแต่ผมสร้างสอนสร้างตัวตนนะครับแล้วก็สอนเรื่องความรักเนี่ยผมจะพูดเสมอแหละว่าผมเล่นกีฬาบาสเกตบอลคือเป็นสิ่งที่ผมถนัดและชอบมากที่สุดทีนี้ครับพอวันหนึ่งเป็นวันกีฬาสีอ่ะผมก็ทั้งซ้อมทั้งเล่นทั้งแข่งตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนเย็นหลังเลิกเรียนอะไรประมาณนี้นะครับนั่นคือแล้วแต่โรงเรียนเนาะแล้วพอผมแข่งเสร็จปุ๊บเนี่ยตามธรรมเนียม <laughs> ที่โรงเรียนก็คือไม่ใช่ธรรมเนียมหรอกแต่ว่าน้องๆหรือว่าพี่ๆนะครับก็จะมาแบบให้กำลังใจใช่ไหมในคณะสีเดียวกันอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีคนที่แบบปลื้มคนนั้นคนนี้เขาก็จะเดินไปหาคนนั้นคนนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าคนอื่นผู้ชายคนอื่นที่เป็นเพื่อนผมเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยก็มี คนเข้าไปแบบโหเรียกว่าไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับแต่ของผมเนี่ยก็มีอยู่2คนนะครับน้อง2คนเนี่ยน้องคนที่1 เฮ้ยหน้าตาดีในระดับหนึ่งอะหน้าตาน่ารักนั่นแหละน้องคนที่2หน้าตาธรรมดานะครับสู้คนที่1ไม่ได้เลยแน่นอนคนทุกคนบนโลกใบนี้ก็ชอบก็จะแบบโอ้เห็นความน่ารักเห็นความสวยงามก็จะรู้สึกเอ็นเอียงไปทางด้านนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ข้อสังเกตที่ทำให้น้องคนที่2แตกต่างก็คือ หน้าตาธรรมดาแต่ชื่นชมและให้กำลังใจผมเป็นครับนั่นคือข้อที่ทำให้น้องแบบว้าวขึ้นมาทันทีนะครับจากหน้าตาธรรมดากลายเป็นหน้าตาดีขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่าเขาชื่นชมเป็นและวันหนึ่งอะครับผู้ชายทุกคนนะ เมื่อจะหาคนที่แบบโอ้โหเป็นแม่ศรีเรือนหรือว่าเป็นคู่ครองจริงๆในอนาคตเมื่อผู้ชายคนนั้นโตไปแล้วนะครับผู้ชายส่วนใหญ่นะเขาจะมองหาคนที่แบบเฮ้ยจะต้องเป็นคู่ชีวิตหลังแต่งงานจะต้องเข้าใจเขาดังนั้นเขาจะให้คะแนนเสน่ห์ในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความน่ารัก เสน่ห์ของการเงินเสน่ห์ของการพูดจาเสน่ห์ของการเข้าใจและชื่นชมอ่ะพวกเนี้ยเสน่ห์ปลายจวักก็มีใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย ทุกเสน่ห์เนี่ยผู้ชายเขาจะรวมเก็บเข้ามาด้วยกันเลยนะครับไม่ใช่ว่าน่ารักอย่างเดียวแล้วแบบโอ้โหไม่เข้าใจเขาเลยเขาทำอะไรก็ไม่ได้เลยกฎระเบียบเต็มไปหมดเลยไปหาเพื่อนก็ไม่ได้เล่นเกมก็ไม่ได้นะครับน่ารักอย่างเดียวอาจจะไม่ใช่คำตอบดังนั้นเนี่ยเรื่องเล่าที่ผมพูดไปก็คือน้องคนแรกโอเคหน้าตาน่ารักเลยนะครับน้องคนที่2หน้าตาธรรมดาแต่ว่าเสน่ห์ที่เขามีก็คือเขาพูดเป็นน้องคนแรกก็คือเข้ามาแล้วก็มาพูดคุยธรรมดาแล้วก็ขอถ่ายรูปน้องคนที่2นะครับก็ขอถ่ายรูปเหมือนกันแต่ว่าให้กำลังใจแบบเจาะจงด้วยหนูชอบตอนที่จะจบแมตช์อะ หนูชอบตอนที่พี่แบบโหชูดสวยมากเลยนะชูดเส้น3แต้มสวยมากเลยแบบ ชอบมากเลยแล้วก็ดีใจมากเลยพี่อะว่างๆสอนหนูเล่นบ้างสิเห็นไหมครับนี่คือให้กำลังใจและชื่นชมและเจาะลงรายละเอียดนี่คือข้อแตกต่างโอเคบางคนก็อาจจะคิดว่าไม่เกี่ยวหรอกหน้าตามาก่อนมันก็ถูกในระดับหนึ่งเพราะว่าผู้หญิง2คนเข้ามาน่ะคนนึงน่ารักอ่ะคุณก็ต้องให้คะแนนไปทางนั้นก่อนอยู่แล้วแล้วนั่นก็คือการที่คุณเห็นเฉยๆไงแต่พอคุณได้สัมผัสคุณได้เข้าไปใกล้ชิดสิ่งที่แตกต่างก็คือผู้ชายเริ่มหันมามองน้องคนที่2มากขึ้นจากที่อาจจะแบบเฉยๆอ่ะแต่ว่าเริ่มแบบเฮ้ยน้องคนนี้ทำไมเข้าใจเรานะทำไมจำรายละเอียดเราได้เห็นไหมครับเริ่มสนใจมากขึ้น นั่นหมายความว่าที่ผมพูดเสมอว่าเสน่ห์มันมีมากกว่าแค่ความน่ารักความสวยไง แล้วจริงๆแล้วเนี่ยความสวยความน่ารักไปทำเอาก็ได้หรือเพิ่มการแต่งตัวก็ได้นะครับแต่งหน้ายังได้เลยคุณเห็นไหมล่ะคุณคอมเมนต์มาสิคุณเห็นไหมหลายคนที่แบบแต่งหน้าแล้วแบบสว่างว่าดูดีขึ้นมาทันทีก็มีให้เห็นเยอะแยะนะครับทุกคนทำได้ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งแต่ว่าเสน่ห์ของการพูดก็ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันแต่ต้องฝึกไงครับนั่นคือที่มาที่ผมจะบอกทุกคนว่าให้ฝึกให้กำลังใจผู้ชายให้เป็นเวลาคุณให้กำลังใจคนอื่นเขาและก็คือต้องอย่ากว้างนะครับให้เจาะแคบๆไม่ใช่ว่า โอ้ชอบพี่มากเลยอะตบมือชอบพี่มากเลยพี่แบบโอ้โหช่วยเล่นบาสเก่งจังเลยมันกว้างมากเลยอะก็ใช่ไงเมื่อกี้เพิ่งเล่นบาสอะ <laughs> ไม่ใช่เตะฟุตบอลนะครับดังนั้นเนี่ยต้องเจาะจงลงไปว่าโอ้โหตอนพี่ชูท่านั้นสวยจังเลยทำไมพี่แบบ เลี้ยงลูกบาสเก่งจังเลยทำไมตอนนั้นตอนนี้แล้วคุณจะได้ใจผู้ชายมากกว่านั้นครับแค่2ข้อแรกก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับดังนั้นเราไปข้อที่3ต่อเลยก็คือวางตัวให้เป็น มีหลายคนมาถามหลังไมค์เยอะมากเลยนะครับว่าวางตัวยังไงหรอเว้นระยะยังไงจริงๆผมอยากจะบอกว่าทุกคนเนี่ยรู้วิธีการวางตัวด้วยการศึกษาที่เราแบบเคยเราเรียนมานะครับเห็นไหมเรามาใช้ได้นะครับนั่นคือการศึกษาที่จริงๆแล้วการศึกษาแบบแข่งขันกันในแต่ละวิชาจำเก่งก็ได้คะแนนดีไปผมว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ไม่ได้ทำให้คุณประสบผลสำเร็จในชีวิตเท่านั้นนะครับมันมีเรื่องอื่นๆอีกเยอะนะครับเรื่องความรักเรื่องการตั้งใจเรื่องมุ่งมั่นในสิ่งที่ทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบมากกว่าการแค่ความจำเป็นแค่ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งของความเก่งนั่นแหละแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดไงเพียงแต่ว่าการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ความเก่งมาวัดทั้งหมดแต่สิ่งที่คุณได้ใช้จากการเรียนจริงๆนะครับในชีวิตจริงก็คือมารยาทการเข้าสังคม การออกไปช่วยเหลือผู้คนการพูดกับผู้คนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จริงๆในโรงเรียนก็สอนครับแต่ว่าน้อยลงเรื่อยๆนะครับสมัยผมเด็กๆเนี่ยสอนเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับวิธีการที่แบบ เข้าหาผู้ใหญ่มารยาททำยังไงหวัดดีไหว้ยังไงคือแบบละเอียดยิบยิบยิบสมัยนี้แบบแทบจะหาไม่ได้ดังนั้นเนี่ยการเรียนที่มันได้จริงๆก็คือตรงนั้นนั่นแหละเห็นไหมนอกเรื่องไปแล้วกลับเข้ามาเรื่องของเราก็คือการที่คุณจะต้องรู้จักการวางตัวให้เป็นหรือถ้าเกิดพูดสั้นๆง่ายๆก็คือเว้นระยะห่างนั่นแหละหลายคนก็เลยถามกันว่าเฮ้ยโค้ชเว้นระยะห่างคืออะไรวะงงมากเลยครับถามมาเยอะมากเลยการเว้นระยะมันก็เหมือนกับว่ายกตัวอย่างเช่นนะครับคุณชอบผู้ชายคนใดคนหนึ่งหรือว่าเอาใกล้ตัวก็ได้อย่างเช่นคนที่แบบแอบชอบเพื่อนอ่ะคือความเป็นเพื่อนอ่ะคุณจะเห็นอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหรือว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณความน่ารักความเอาใจใส่เขาเนี่ยคุณจะเห็นได้มากกว่าการที่คุณไปแอบชอบคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนถึงได้ชอบเพื่อนชื่นชมเพื่อนนะครับและทีเนี้ยการเว้นระยะยังไงคือในเมื่อคุณเป็นเพื่อนใช่ไหมพอนึงคุณแบบชอบจริงๆแล้วว่าเฮ้ยฉันอยากได้ผู้ชายคนนี้มาเป็นแฟนไม่ได้อยากเป็นเพื่อนแล้วอ่ะเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อไปแล้วอย่างเงี้ยวิธีการที่คุณจะได้ใจผู้ชายนะครับคือคุณทำคะแนนอยู่แล้วด้วยความเป็นเพื่อนอ่ะคุณได้ใจอยู่แล้วคุณมีคะแนนขึ้นอยู่แล้วอ่ะแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือคุณจะเป็นได้แค่เพื่อนสนิทหรือจะเป็นคนที่เขาก็หันมาชอบเหมือนกันนะอย่างเช่นความเป็นเพื่อนอ่ะอาจจะมากอดคอใช่ไหมอันเนี้ยผมก็เคยนะครับตอนมัธยมเนี้ยเขาก็เพื่อนสนิทกันทุกคนก็คือกอดคอตบหัวลูบหลังอะไรเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าคุณจะต้องพยายามให้ถูกวาระด้วยครับโหพูดสวาระเลยเนาะให้ถูกเวลานั่นแหละเพราะว่าการวางตัวให้ถูกเวลาเช่นโอเคมันโอ้โหมันกอดคอมันเพื่อนสนิทอะหรือว่าปลอบกันเลยหรือว่าตบหลังลูบหัวเล่นกันใกล้ชิดเลยเนี่ยถึงเนื้อถึงตัวบ้างเนี่ยก็โอเคมันก็ได้แต่ว่าต้องไปอยู่ในขอบเขตที่แบบไปอยู่ในกลุ่มไปอยู่ในห้องเรียนเดียวกันไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนกลุ่มนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าข้างนอกอ่ะเดินห้างเดินที่เที่ยวคนเยอะๆอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเว้นระยะห่างบ้างนะครับต่อให้คนนั้นเป็นเพื่อนที่คุณชอบก็ตามนะก็ต้องมีระยะตรงนี้และระยะตรงนี้แหละจะทำให้ผู้ชายเนี่ยสนใจคุณคือแบบเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เหมือนมีอะไรให้ค้นหานะเขาก็ขยับหาคุณเรื่อยๆนะครับนี่คือข้อที่สำคัญและสำหรับคนที่บอกว่าอ้าวถ้าไม่ได้ชอบเพื่อนเพราะมีหลายคนนะไม่ต้องการเพื่อนเนี่ยเป็นแฟนเขาต้องการคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนเขาไม่อยากเสียเพื่อนไป ก็คือจะตั้งเป้าว่าจะมองผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนอันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่คุณเองก็ต้องมีระยะห่างเหมือนกันสมมติคุณไปชอบผู้ชายคนใดคนหนึ่งหรือว่ากำลังชอบกันกำลังคบกันเนี่ยคุณก็ต้องมีการวางตัวที่ถูกต้องเช่น ผู้ชายและการวางตัวนี้คือทั้งหมดนะครับ มันดูเหมือนยากจริงๆไม่ได้ยากหรอกเราเป็นธรรมชาติเราก็ชินอยู่แล้วเราแค่เพิ่มช่วงเวลาที่มันเหมาะสมเท่านั้นเองอย่างที่ผมบอกว่าเพื่อนเราอะเรากอดคอก็ได้ตบหัวมันก็ได้ด่ามันก็ได้ใช่ไหมครับก็ได้แต่ว่าต้องถูกที่ถูกทางโอเคไหมครับถูกเวลาที่คุณต้องระวังก็คืออ่ะสมมติคุณไปเดินห้างอย่างที่ผมบอกคุณจะไปแบบจับมือผู้ชายเฮ้ยจูงมือผู้ชายเฮ้ยไปดูนี่กันเถอะเฮ้ยแกไปดูนี่หน่อยไหมไปกอดคอลากเพื่อนไปผู้ชายไปอย่างเงี้ยก็คือเพศตรงข้ามใช่ไหมครับตรงเนี้ยคุณจะต้องระวังเพราะว่าอย่าลืมนะว่าคุณอาจจะชอบผู้ชายคนอื่นหรือผู้ชายคนอื่นกำลังเล็งคุณอยู่เนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้คือยังไงอ่ะเขาผู้หญิงคนนี้คือชอบผู้ชายคนนั้นใช่ไหมหรือว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่แบบ ดูแลตัวเองเลยทำไมให้ผู้ชายมาจับมือทำไมให้ผู้ชายมากอดเขาก็จะแบบด้วยความเป็นธรรมชาติผู้ชายผู้หญิงอ่ะสิ่งนี้สำคัญนะครับหลายคนมองข้ามหลายคนคิดว่ายุคมันเปลี่ยนไปแล้วแต่จริงๆลึกๆข้างในอ่ะยุคจะเปลี่ยนไปแค่ไหนแต่ผู้ชายส่วนใหญ่ 80% ยังคิดตรงนั้นอยู่เขาก็ต้องการความรู้สึกตรงนั้นอยู่ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องเว้นตรงนี้ให้เป็นนะครับอันนี้ผมพูดแบบลงลึกรายละเอียดให้กับทุกคนเลยนะครับอ่ะพูดมาเริ่มยาวแต่ก็อย่างที่บอกเนาะมันต้องยาวก่อนจะไปข้อ4นะครับทวนก่อนข้อแรกคือคุณจะต้องทอดสะพานให้เป็นข้อที่2คุณจะต้องให้กำลังใจให้เป็นและเจาะจงข้อที่3คือคุณจะต้องวางตัวให้เป็น รู้จักเว้นระยะให้ถูกต้องมาสู่ข้อที่4คือ หึงให้เป็นการหึงเป็นตัวหนึ่งนะครับที่จะทำให้ผู้ชายอ่ะหลงรักคุณแต่คนส่วนใหญ่หึงแบบว่า หวงอ่ะพอจะนึกภาพออกไหมหวงเกินไปคุณแบบตอนที่คุณยังไม่คบกับผู้ชายเนี่ยเฮ้ยทำไมอ่ะเขาก็แบบชอบคุณในสิ่งที่คุณเป็นใช่ไหมแล้วคุณก็แบบยังแบบใจกว้างไงเขายังไม่ได้เป็นแฟนก็โอเคเขาจะไปเล่นกับเพื่อนเขาจะไปเล่นเกมกับเพื่อนก็ไปเขาจะไปสังสรรค์กับเพื่อนก็ไปแต่พอวันหนึ่งมาคบกับคุณแล้ว ด้วยความที่โอเคได้คะแนนเขาไปแล้วได้ใจเขาไปแล้วแต่พอคุณคบเว้ย ปรากฏว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เขาชอบคุณอ่ะที่คุณแบบไม่ได้มาแบบโหดึงโลกส่วนตัวเขาไปหมดเลยอ่ะกลับกลายเป็นว่าพอคบกันโลกส่วนตัวเขาหายแวบไปเลยนะครับเขาจะรู้สึกและนานเข้านานเข้าผมว่าหลายคนเป็นนานเข้านานเข้าคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาเหินห่างทำไมเขาเย็นชาทำไมเขาหมดรักเราแล้วหรอ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้วิธีนี้นะครับผมจะพูดเลยมันเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเข้าใจธรรมชาติคุณก็ทำแบบธรรมชาติอ่ะเข้าใจไหมนั่นก็คือคุณจะต้องหึงให้เป็นนั่นแหละคือเข้าใจแหละว่าทุกคนเวลารักเราก็อยากมีกฎเกณฑ์เนาะแต่ว่ากฎเกณฑ์ที่เราจะให้เขาเนี่ยเราก็ควรจะคุยกับเขาด้วยนะครับว่าเขาโอเคไหมในระดับเท่าไหร่เข้าใจไหมครับให้เขาเนี่ยเป็นคนตอบเลยเพราะว่าสิ่งย้ำนะครับฟังดีนะเพราะว่าสิ่งที่เขาตอบมันจะเป็นความจริงที่เขาจะยอมรับครับ แต่ถ้าเกิดคุณไปกำหนดเลยว่าเฮ้ยเล่นได้10นาทีห้ามเล่นเกมห้ามไปหาเพื่อนเกิน10นาทีอะไรประมาณนี้นั่นก็คือคุณบังคับเขาแต่ถ้าเกิดคุณถามเขาไปแบบให้เป็นนะถามให้เป็นก็คือเราควรจะแบบมีเรื่องที่เราคุยกันได้ไหมอย่างเช่นเล่นเกมอ่ะ เธออยากจะเล่นเท่าไหร่ดีเห็นไหมครับ <laughs> เหมือนต่อรองราคาแต่มันเป็นเรื่องจริงนะถ้าเกิดคุณพูดแล้วเขายอมรับแล้วเนี่ยโดยการพูดแบบเปิดใจนะครับไม่ใช่แบบ10 นาทีแล้วกัน5 นาทีแล้วกัน <laughs> อะไรประมาณนั้นก็เกินไปดังนั้นเนี่ยก็คุยกันให้จบซะว่าเราต้องการให้เขาทำอะไรบ้างและถามเขาให้ถูกต้องคุยกันให้เคลียร์ว่าสรุปแล้วจะเอายังไงนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็พอสิ่งนั้นเกิดขึ้นก็คือเขายอมรับแล้วดังนั้นพอเราจะใช้ชีวิตคู่มันก็คือสิ่งที่เราโอเคแล้วต่างคนต่างโอเคยอมก้าวหากันคนละครึ่งโอเคไหมครับและข้อสุดท้ายคือข้อที่5คุณจะต้องเผยใจให้เป็นเผยใจค่อยๆเผยใจอ่ะนึกภาพตามนะครับคือเหมือนคุณมีหนังสือหลายๆเล่มหนังสือการ์ตูนอ่ะคุณเคยอ่านหนังสือการ์ตูนใช่ไหมตอนเด็กๆใช่ไหมครับ สมัยผมเด็กๆเมื่อ2 ปีที่แล้วผมก็อ่านนะก็คือเวลาอ่านการ์ตูนอ่ะเราก็กำลังมันนะครับเฮ้ยพอจบเล่มนึงเฮ้ยอยากอ่านเล่มต่ออ่ะเข้าใจไหมอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะคุณจะต้องมีภาคต่อไปเรื่อยๆคุณค่อยๆเผยตัวตนค่อยๆเผยใจค่อยๆเผยความรู้สึกหรือว่าคุณจะต้องเก็บงำบางอย่างไว้นะครับมีอะไรที่มันน่าค้นหาไปเรื่อยๆนั่นแหละผมจะเล่าเรื่องนึงให้ฟังผมเคยเล่าไปแล้วแหละแต่อันเนี้ยมายำรวมให้คุณฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือมีเรื่องเล่าเรื่องนึงผู้ชายที่เป็นคุณพ่อเนาะกับลูกสาวนะครับลูกผู้หญิง คุณพ่อเนี่ยก็เอาเหรียญหนึ่งให้ยื่นให้กับลูกสาวดู เหรียญมีสองหน้าใช่ไหมคุณพ่อก็ยื่นให้ดูตอนแรกคุณพ่อปิดไว้ก่อนคุณพ่อบอกว่าอยากรู้ไหมในนี้คืออะไรลูกผู้หญิงก็ตอบว่าอะไรอ่ะคุณพ่ออยากรู้จังเลยอ่ะพ่อบอกไม่บอกหรอกลูกสาวก็เดี๋ยวงอนนะนู่นนี่นั่นนะครับเพื่ออยากดูใช่ไหมคุณพ่อก็อ่ะโอเคคุณพ่อให้ดูก่อนละกันคุณพ่อก็แบมือมาก็เป็นเหรียญทั่วไปแหละแต่ว่าเป็นเหรียญใหญ่ๆนะครับคุณพ่อทำมาโดยเฉพาะเนาะมีสองหน้านะครับคุณพ่อก็ให้ดูแล้วก็ถามลูกผู้หญิงว่านี่รู้ไหมอีกด้านหนึ่งอ่ะมีสิ่งพิเศษที่หนูไม่เคยเห็นนะลูกสาวก็บอกอุ้ยดูหน่อยพ่อคุณพ่อก็เลยเปิดอีกด้านหนึ่งให้ดูทั้งสองด้านสรุปลูกสาวเห็นทั้งสองด้านก็แบบโอเคโอ้คุณพ่อเป็นเหรียญอย่างนี้นี่เองแล้วพอผ่านระยะเวลาไปอีกแค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะคุณพ่อก็เดินกลับไปใหม่แล้วถามลูกสาวว่านี่ อยากรู้ไหมในมือคุณพ่อมีอะไรลูกสาวก็มีอะไรอีกเหรอคุณพ่อบอกก็เป็นเหรียญนะคุณพ่อก็เลยแบมาเหรียญเดิมไงที่หนูสนใจไงหนูอยากเห็นอีกด้านหนึ่งไหมล่ะ ลูกสาวบอกว่าเอ้าคุณพ่อเล่นอะไรเนี่ยก็เห็นไปแล้วว่ารู้อยู่แล้วว่าอีกด้านหนึ่งคือจุดๆๆก็ว่าไปใช่ไหมครับพ่อจะสอนลูกแล้วนะ การที่เราค่อยๆเผยตัวตนเผยใจหรือแม้กระทั่งกายของเราเนี่ยถ้าเราจะเผยให้กับคนที่เรารักสักคนหนึ่งเนี่ยจะต้องเผยเมื่อถึงเวลาเท่านั้นนะลูกถ้าเราเผยตั้งแต่แรกแล้วทุกอย่างที่เขารู้เขาก็จะเบื่อเขาก็จะเฉยๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าเขาเห็นแล้วไงลูกเพราะว่าเขาได้รับสิ่งนั้นแล้วไงลูกดังนั้นหนูต้องเก็บสิ่งนี้เอาไว้จนกว่าจะแต่งงานนะลูกจนกว่าจะมีครอบครัวนะลูกหนูทำได้ไหมลูกเห็นไหมครับนี่คือเรื่องเล่าที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่านึกภาพตามออกไหมมันโคตรเจ๋งเลยที่คุณพ่อคนหนึ่งสอนลูกสาวให้ได้อย่างนี้นะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะให้ผู้ชายเนี่ยหลงรักคุณมากขึ้นเรื่อยๆคุณจะต้องใช้5ข้อนี้ข้อที่1คือ จะต้องรู้จักทอดสะพานให้เขาแต่อย่าเพิ่งก้าวข้ามไปโอเคไหมครับให้เขาก้าวเข้ามาหาคุณบ้างข้อที่2ก็คือการให้กำลังใจให้เป็นให้ถูกต้องอย่าให้กำลังใจแบบกว้างๆโอ้เธอเก่งจังเลยไม่เอาครับให้กำลังใจแบบเจาะลึกลงไปในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาทำได้ในสิ่งที่เขาทำดีในสิ่งที่เขาเป็นโอเคไหมครับข้อที่3วางตัวให้เป็น นี่คือข้อที่จะทำให้ผู้ชายเดินตามเรื่อยๆเนี่ยนะนั่นก็คือคุณจะต้องรู้จักวางตัวให้ถูกต้องไม่ใช่แบบกับเพื่อนกับเพศตรงข้ามคุณเล่นเกินไปคือด้วยความสนิทคุณเล่นได้แต่ว่าก็ต้องรู้จักว่าที่ไหนที่เหมาะสมนะครับข้อที่4หึงให้เป็นการหึงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าไม่มากไปไม่น้อยไปจะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าโอเคคุณก็รักเขานะรักเขามากนะถึงได้มีหึงเนี่ยแล้วถ้าเกิดไม่หึงก็ไม่รักสิแบบโหเธอทำอะไรก็ปล่อยช่างมันอยากจะไปไหนก็ไปไม่ต้องสนใจกัน <laughs> ไม่โทรหากันเลยอันนั้นก็เกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการหึงก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยติดคุณแต่หึงให้เป็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยหึงยังไม่ค่อยถูกต้องข้อที่5นะครับเผยใจให้เป็นอย่างที่ผมเล่าไปเนาะเรื่องเล่านั้นนะครับเก็บไปคิดและเก็บไปใช้นะครับไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่เราจะต้องให้เขาหมดแบบโอ้โหได้ทั้งกายทั้งใจรู้เห็นไปหมดเลยอันนั้นมันก็เกินไป คุณค่อยๆให้เขาไปเรื่อยๆแม้กระทั่งคุณคบไปแล้วเป็นแฟนไปแล้วหรือว่าแต่งงานไปแล้วนะครับก็ค่อยๆขยับไปทีละอย่างไม่ใช่ว่าทุกอย่างพอเป็นแฟนกันคบกันทุกอย่างได้หมดเลยอันนั้นไม่โอเคคือถ้าเกิดคุณไม่เชื่อคุณลองไปดูเพื่อนคุณก็ได้หรือว่าตัวคุณเองเคยเจอสิ่งเหล่านี้มาก่อนไหมครับถ้าเจอน่ะคุณจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดดังนั้นน้องๆรุ่นใหม่นะครับไม่ต้องไปลองแบบโหเผยใจทุกอย่างให้เชื่อผมนะข้อนี้สำคัญจะทำให้ผู้ชายแบบยังรู้สึกพยายามที่จะเข้าหาคุณเรื่อยๆมันเหมือนกับเขาพยายามจีบคุณไปเรื่อยๆนะครับไม่ดีหรอเขาแบบเหมือนกับทุ่มให้คุณเรื่อยๆทุ่มให้คุณเรื่อยๆความรักก็จะไม่จืดจางจะมีไปเรื่อยๆนี่คือข้อสำคัญทั้งหมด5ข้อถ้าเกิดคุณใช้สิ่งเหล่านี้จะทำให้ผู้ชายเนี่ยหลงรักคุณไปเรื่อยๆอย่างที่ไม่เคยเป็นขอให้ทุกคนโชคดีครับ